เดี๋ยวมาแลอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
ครับผม
เกิดเหตุดินถล่มทับรถแมคโครนะมีคนขับติดอยู่ภายในรถภายในบ่อดินพื้นที่หมู่ห้าตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม
เรียกว่าหน้าช่วงบ่ายค่ะเกิดเหตุดินถล่มทับรถแมคโครมีคนติดอยู่ภายในรถภายในบ่อดินหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลศรัทธาอำเภอกาญจนดิษฐ์ออกตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ที่เกิดเหตุภายในบ่อดินพบรถแมคโครพลิกตะแคงอยู่มีดินทับถมเป็นจำนวนมากภายในห้องคนขับพบนายสมศักดิ์ขะสุวรรณอายุห้าสิบปีอยู่หมู่ห้าตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกคานประตูห้องคนขับทับไม่รู้สึกตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงต้องช่วยกันขุดดินและใช้เครื่องตัดทางตัดห้องคนขับออกบางส่วนใช้เวลารวมหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถช่วยเหลือนายสมศักดิ์ออกมาได้ก่อนจะแรงนำส่งโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้นนะครับได้ข้อมูลว่าคณะเทวานายส้มซักกำลังขับรถแบ็คโฮตักดินใส่รถบรรทุกเทวามารอรับดินอยู่นั้นนาผ้าดินความสูงประมาณสามสิบเมตรได้ถล่มลงมาทับรถแบ็คโฮครับกระทำให้นายส้มซักนั้น
อืม
ลงไปติดอยู่ข้างในนักได้พยายามที่จะกระโดดออกแล้ว จากรถแบ็คโฮแต่ว่านี่ออกมาไม่ทันนะครับกระทบรถทับเสียก่อนนอกจากนี้มีการรายงานด้วยนะครับว่าบ่อดินตรงนี้นี่ได้ถูกสร้างให้หยุดการขุดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วเช้าแหละว่านะแต่ว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
โทกร้องเรียนเรื่องฝุ่นนะครับแต่ว่าทางผู้ประกอบการก็ยังฝ่าฝืนก็เลยเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นด้วยนะครับ
อืมนั่นแหละค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
อืม ครับผม
ค่ะ